ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป เที่ยวเล่นขับรถเล่นนะไปถ่ายรูปเล่นแถวๆที่พักโฮมสเตย์เล็กๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ม่อนอิงหมอกบ้านสะจุกนะครับตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะครับ เป็นอีก โฮมสเตย์ ที่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ใครมาโซนนี้ต้องมาพักที่นี่เลยนะฮะ นี่ครับดูครับดูบรรยากาศภูเขาท้องฟ้าอันนี้ขนาดเป็นบรรยากาศยาม เที่ยงแล้วนะครับ ลมเย็นมาก นี่เลยนะฮะ สดชื่นมากครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ม่อนอิงหมอกนะครับม่อนอิงหมอกนะครับ ก็ นี่นะครับเป็น แปลงผักนะครับ แบบเกษตรพอเพียงนะครับใน ที่พักของม่อนอิงหมอกนะครับ บ้านสะจุกนะครับตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะครับ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆบรรยากาศดีนะครับ อากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่นะฮะที่นี่ปลูกต้นสตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกนะครับเดี๋ยวอีกประมาณธันวาคมก็จะออก ผลนะฮะให้นักท่องเที่ยวได้ มาชิมกันนะครับ ก็ที่นี่ก็มีการปลูก ต้นกาแฟด้วยนะฮะนี่ฮะกาแฟกำลังสุกเลยนะฮะ สวยมากนะครับ นี่นะฮะ คือลมแบบลมดีมากอะ ลมเย็นตลอดเลยนะฮะ ครับที่พักก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านสวนนะครับ เนี่ยดูเรียบง่ายนะครับ แต่บรรยากาศเงียบสงบ มาก นะครับนี่ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากนะฮะ นี่นะฮะ กระท่อมที่พักนะครับ มีจุดที่นั่งชมวิวด้วย อันนี้คือแบบ ขนาดแดดออกนะครับ แต่อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ ไม่รู้สึกร้อนเลยนะครับ ยิ่งถ้าเรามาตอนเช้าหรือมาตอน เย็นๆค่ำๆนี่ยิ่งดีเลยนะ อากาศสุดยอดมากนะครับ สบายมาก เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมก็ นั่งดูให้อาหารปลา นะครับ เป็นปลานิลปลาทับทิมนะครับ ที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ปลาเยอะมากเลยครับ โอ้มีปลาทับทิมพร้อม โอ้ปลาโคตรเยอะเลย นี่นะครับ ปลาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เมืองน่านก็จะเป็น เขาเป็นท้องฟ้า สีครามสวยงามนะครับ บรรยากาศถ้าเป็นตอนเช้าก็จะมีหมอก นะครับละเลื่อละเลื่ออยู่เลย นี่นะมีการปลูกพืชปลูกผักของกินของใช้นะครับ นี่ที่นี่มีหมูกระทะบริการด้วยนะฮะ นี่ สามารถมานั่งกินหมูกระทะได้ที่นี่เลยนะครับ บรรยากาศดีโคตรๆนะครับ เดี๋ยวเราขับรถขึ้นไปประมาณ สัก เกือบ10 นาทีก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้ ม่อนอิงหมอกนะครับ ม่อนอิงหมอกนี่ นะครับ บ้านสะจุกนะครับ เดินถ่ายรูปกัน